Who can love me at my worst?
สวยฉลาดเสียงใสความสามารถระดับอินเตอร์ แอลลี่ อชิรญาร่วมงานศิลปินระดับโลก
Get hot in my bag, I'm just counting dollar bills.
เพิ่งเข้าใจคำว่าเติบโตมาอย่างดีเป็นแบบนี้นี่เอง แอลลี่น่ารักเสียงดีมาก ที่สุดของความหูเคลือบทอง ลองกองเคลือบเพชร ฟังกี่ครั้งก็ไม่เบื่อ ต้องบอกเลยว่าตั้งแต่เดบิวต์เป็นศิลปินค่าย 411 Music แอลลี่ก็พัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องจนในตอนนี้เธอก็โด่งดังไกลระดับสากลไปแล้ว ล่าสุดก็เพิ่งบินไปร้องเพลงที่ประเทศฝรั่งเศสท่ามกลางแฟนคลับที่ต้อนรับอย่างอบอุ่น
หนูได้ไปร้องเพลงที่ฝรั่งเศสค่ะ มีพี่ๆคนไทยแล้วก็น้องๆเยอะมากที่ฝรั่งเศสแล้วเขาก็แบบไปรอดูกันหนูก็ดีใจมาก แล้วก็ได้เจอคนฝรั่งเศสที่เขาแบบชอบเพลงเราด้วยก็ ปลื้มใจ
แอลลี่ตั้งใจทุกโชว์ทั้งร้องทั้งเต้นใช้คำว่าน่ารักได้เปลืองมากแถมแต่ละ MV ของแอลลี่ก็ทำถึงทำห้อง production อลังการ ขึ้นแท่นลูกรักอากึ้งเฉลิมชัยเลยทีเดียว เป็นศิลปินคนแรกของค่ายแถมน้องยังเก่งมากด้วย ดูจากสายตาอากึ้งที่ตามเก็บภาพแอลลี่ไปยิ้มไป รู้เลยว่าอากึ้งคงภูมิใจในตัวแอลลี่เอามากๆ โดยเส้นทางกว่าที่น้องจะมาเป็นนักร้องดังก็ผ่านอะไรมามากมาย ด้วยความที่ครอบครัวทำงานในวงการบันเทิงหลายคนก็หาว่าแอลลี่ใช้เส้นบ้างแต่แอลลี่ก็ไม่ย่อท้อ
มันเป็นความคิดของหนูตั้งแต่ก่อนไปอยู่แล้วว่าหนูอยากพิสูจน์ตัวเองว่าเราแบบสามารถทำด้วย ได้ด้วยตัวเอง
ใช้เวลาพิสูจน์ตนเองฝึกฝนอย่างหนักทั้งซ้อมร้องซ้อมเต้นจนในที่สุดทุกคนก็ได้เห็นแล้วว่าเธอโด่งดังด้วยความสามารถของตนเองล้วนๆ โมเมนต์ตอนน้องร้องเพลงกับอาอุ่มอาภาสิริก็เพราะมากรู้เลยว่าแอลลี่เก่งเหมือนใคร
จะขอ ให้มีแค่ใครคนหนึ่ง
เก่งได้พ่อสวยได้แม่มาเต็มๆเรียกได้ว่าน้องแอลลี่ประสบความสำเร็จตั้งแต่อายุยังน้อยแถมน้องก็ยังประหยัดมากชอบวิธีการใช้เงินของแอลลี่คือเก็บ 98%
หมดเลยค่ะ ใช่ หนูก็ประมาณแบบ 98%ว่าแบบหนูไปออกกองอย่างงี้ก็จะมีข้าวกองใช่
เน้นออมไว้เพื่ออนาคตหากจะซื้อของก็จะซื้อชิ้นใหญ่จนคุณแม่จอยยังแอบแซวเลยว่าลูกสาวขี้งก
ของแบบ
แบรนด์เนมเงี้ย
กิ๊บเก๋อะไรอย่างเงี้ย หนูก็มีบ้างแต่ว่าให้มันมีแบบพอดีและแบบเหมาะสมกับเงินที่เรามีต้องบริหารเงินให้เป็นเนี่ยแม่ก็บอกหนูว่าได้เงินมาใช้บ้างนะลูก
ดูเก่งเหรอ
หนูขี้งกขี้งก
จริงเหรอนางงกเหรอ
แอลลี่น่ารักเหมือนนางฟ้าตัวน้อยๆจนหลายคนอยากรู้ว่าสเปคหนุ่มในฝันของเธอจะเป็นยังไงได้ยินแล้วก็ต้องอึ้งไปตามๆกันเพราะแอลลี่บอกว่าสเปคของเธอคือเบนเทนถ้าหนุ่มคนไหนจะเข้ามาจีบคงต้องมี skill แปลงร่างแล้วแหละ
ตอนเด็กๆสเปคคือเบนเทนเลยค่ะ
สเปคคือเบนเทนด้วย
คือไม่รู้
ผู้ชายในฝันนี่คือเบนเทน
ใช่หนูว่าคนเท่มาก
ใครจะมาจีบแอลลี่นี่คือแต่งมาเป็นเบนเทนนี่มันเข้าแก๊ปเลย
และสาวน้อยของเราก็ยังเป็นคนรักสัตว์ตอนแฟนคลับเล่าให้แอลลี่ฟังว่าหมาที่บ้านคลอดลูกอีกแล้วทำเอาน้องรีบขอเพจไว้ติดตามน้องหมาต่อทันทีแอลลี่อาจจะ love เวอร์น้องหมาน้องแมวแต่ที่แน่ๆเรา love แอลลี่หมดใจค่ะ